รู้ครบตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืน ข้อควรรู้สำหรับบริษัทจดทะเบียนก่อนออกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืน ขั้นตอนและกระบวนการการออกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนจะเป็นอย่างไร และมาตรฐานที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้จะมีในรูปแบบไหนนะครับที่จะสามารถช่วยเหลือให้บริษัทเนี่ยเปิดเผยข้อมูลได้อย่างถูกต้องเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับในส่วนของขั้นตอนนะครับการออกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนก็สามารถแบ่งได้เนี่ยออกเป็นทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับเราต้องมาคัดเลือกก่อนว่าโครงการต่างๆนะครับที่เราต้องการที่จะระดมทุนนะครับไปตอบโจทย์เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องอะไรบ้างนะครับตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของสังคมเป็นต้นหลังจากที่เรามีการคัดเลือกในตัวของโครงการแล้วนะครับขั้นตอนที่2นะครับก็คือมีการจัดทำกรอบ framework ตามมาตรฐานสากลนะครับตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับเพราะทั่วโลกจะมั่นใจได้อย่างไรว่ากระบวนการนะครับที่เราได้มีการออกในตัวของตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนเป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกซึ่งมาตรฐานหลักๆนะครับที่มีการใช้นะครับทั่วโลกก็จะมีในเรื่องของ ICMA นะครับหรือ International Capital Market Association นะครับก็คือสมาคมตลาดทุนระหว่างประเทศแต่ถ้าเกิดอยู่ในประเทศของอาเซียนนะครับซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของประเทศอาเซียนทางอาเซียนเองก็ได้มีการออกนะครับภายใต้กรอบในตัวของ ASEAN Capital Market Forum อันนี้ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะครับซึ่งในตัวของโครงนะครับการออก framework ต่างๆก็เป็นมาตรฐานที่สอดคล้องกันกับในตัวของ ICMA ซึ่งภายใต้ในตัวของมาตรฐาน ICMA นะครับหรือ International Capital Market Association ก็จะแบ่งกระบวนการนะครับออกเป็นทั้งหมด 4 เรื่อง เรื่องที่1นะครับเป็นในเรื่องของ use of proceeds หรือวัตถุประสงค์ที่ใช้เงินที่ได้มาจากในตัวของการระดมทุน เพราะฉะนั้นทางบริษัทก็มีความจำเป็นที่จะต้องประเมินนะครับว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์ต่อในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างไร สามารถลดในตัวของ carbon emission ลงได้เท่าไหร่ หรือว่าถ้าเกิดเป็นประโยชน์ต่อในเรื่องของการพัฒนาสังคมนะครับอันนี้ก็สามารถช่วยเหลือลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมเนี่ยได้อย่างไรนะครับเข้าในตัวของเงื่อนไขอะไรและในตัวของ use of proceeds เองนะครับทางบริษัทก็ต้องมีการเปิดเผยข้อมูลด้วยนะครับว่ามีการระดมทุนไปเนี่ยเพื่อเอาไปลงทุนหรือเอาไป refinance สำหรับการชำระหนี้คืนอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่1นะครับในเรื่องของ use of proceeds คราวนี้เรามาดูหัวข้อที่2นะครับที่จะต้องเปิดเผยภายใต้ในตัวของมาตรฐานก็คือกระบวนการที่ใช้ในการประเมินแล้วก็คัดเลือกโครงการนะครับส่วนนี้เป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆเพราะว่าทางบริษัทเองก็ต้องมีข้อกำหนดขึ้นมานะครับว่าเวลาที่ทางบริษัทได้มีการพิจารณาต่างๆว่าโครงการเนี่ยเข้าเงื่อนไขในเรื่องของตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนภายใต้ในตัวของมาตรฐานนะครับกระบวนการในการคัดเลือกนะครับโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร มีการตั้ง committee ไหมหรือว่ามีการใช้ Sustainability Committee นะครับในการคัดเลือกโครงการ คนที่อยู่ใน committee มีใครบ้างนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในตัวของกระบวนการเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าการระดมทุนในครั้งนี้นะครับสามารถนำไปใช้กับโครงการเนี่ยที่ถูกต้องได้ตามในตัวของมาตรฐานคราวนี้ในส่วนที่3นะครับก็คือการบริหารเงินที่ได้มาจากการระดมทุน อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าทางบริษัทก็ต้องมีการบริหารนะครับจัดการเงินทุนเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดทางบริษัทเองนะครับได้มีการระดมทุนมาเป็นจำนวนเงินทั้งหมด100ล้านบาท ก็ต้องมีการคิดต่อนะครับว่าในตัวของการบริหารจัดการเงินทุนก้อนนี้นะครับที่ได้มาจากการระดมทุนนะครับในปัจจุบันมีการบริหารอย่างไร 10 ล้านเอาไปลงทุนในโปรเจกต์ A 10 ล้านเอาไปลงทุนในโปรเจกต์ B เป็นต้นนะครับแล้วในตัวของการบริหารเงินต่างๆนะครับมีความจำเป็นนะครับที่ควรจะต้องมีการแยกบัญชีเนี่ยออกมาให้มีความชัดเจน ไม่ควรเอาบัญชีต่างๆนะครับที่ได้มาจากการระดมทุน เอาไปรวมอยู่กับบัญชีที่ใช้ทั่วไปในการดำเนินธุรกิจของทางบริษัท เพื่อให้สามารถที่จะ keep track ได้นะครับว่าจำนวนเงินต่างๆ ได้มีการลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วจำนวนเงินที่ได้มาจากการระดมทุนในปัจจุบันนะครับมีจำนวนเงินเนี่ยที่เหลืออยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ และนี่คือทั้งหมดของหัวข้อที่3นะครับการบริหารจัดการเงินที่ได้มาจากการระดมทุนครับส่วนในหัวข้อที่4นะครับก็คือในเรื่องของการรายงาน การรายงานนี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้ stakeholder ทุกๆฝ่ายนะครับเข้าใจว่าการดำเนินกิจการนะครับที่ได้มาจากการระดมทุนของทางบริษัทเนี่ยมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไร ก็จะต้องมีการเปิดเผยในเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับว่าโครงการต่างๆนะครับอายุที่เหลือของตราสารหนี้ความคืบหน้าของโครงการในปัจจุบันเนี่ยได้มีการดำเนินโครงการเนี่ยไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว โครงการได้มีการสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วหรือยังนะครับต้องมีการเปิดเผยในตัวของพวกผลชี้วัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเชิงคุณภาพหรือเชิงปริมาณนะครับถ้าเกิดเรามีการใส่ไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่า ความตั้งใจในการระดมทุนของเรานั้นตั้งใจที่จะเอาไปตอบโจทย์ในเรื่องของการลด carbon emission ในปัจจุบันการลด carbon emission ภายใต้โปรเจกต์ที่เราดำเนินการอยู่นะครับมีผลสำเร็จนะครับมีความคืบหน้านะครับมี percentage of completion เนี่ยในรูปแบบไหนเพื่อให้กับทาง stakeholder ทุกๆฝ่ายนะครับซึ่งรวมถึงทางนักลงทุนเองด้วยเข้าใจนะครับว่าในปัจจุบันการบริหารจัดการของทางบริษัทเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับในขณะเดียวกันนะครับทางนักลงทุนและก็ stakeholder ก็ต้องการที่จะทราบผลนะครับในเรื่องของการดำเนินงานของทางบริษัทเนี่ยอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก็เป็นคำแนะนำนะครับว่า การเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวนะครับก็ควรจะต้องมีการเปิดเผยอย่างน้อยเนี่ยปีละ1ครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดต้องการที่จะเปิดเผยมากกว่านั้นก็สามารถที่จะทำได้ในทุกๆ ครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นสาระสำคัญ แต่อย่างน้อยนะครับก็ต้องมีการเปิดเผยเนี่ยเป็นจำนวน 1 ครั้ง และนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในหัวข้อที่ 4 ในเรื่องของการรายงาน และนี่ก็คือทั้งหมด 4 หัวข้อนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับภายใต้ในตัวของมาตรฐาน ภายใต้กรอบของ ICMA แต่อย่างไรก็ตามนะครับภายใต้ในตัวของมาตรฐานเองก็มีคำแนะนำอีกหนึ่งข้อก็คือในเรื่องของ external review นะครับหรือว่าเป็นกระบวนการสอบทานจากบุคคลภายนอกนะครับเราจะมั่นใจได้ยังไงนะครับว่าสิ่งที่เราเปิดเผยทั้งหมดนะครับมันมีมาตรฐานนะครับมันเป็นไปอย่างถูกต้องด้วยข้อมูลสนับสนุนที่ใช่นะครับการที่มีผู้ทวนสอบนะครับจากภายนอกเข้ามานะครับที่มาแสดงความเห็นในเรื่องของกระบวนการจัดทำ framework ของเรานะครับก็จะเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับทางผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่ายนะครับได้มั่นใจว่ากระบวนการที่เราได้มีการเปิดเผยภายใต้ framework นั้นเป็นไปอย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับภายใต้มาตรฐานตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนนะครับที่ออกโดยทาง ICMA เมื่อกี้ก็จบไป2หัวข้อแล้วนะครับหัวข้อที่3นะครับก็คือการยืนยันตามกรอบของ framework ที่เราได้มีการกำหนดไว้นะครับซึ่งในเรื่องของการยืนยันนั้นนะครับก็จะเป็นการยืนยันในตัวพวกระบบการควบคุมภายในต่างๆนะครับที่ทางบริษัทเนี่ยได้มีการจัดทำขึ้น แล้วในขณะเดียวกันการยืนยันตรงส่วนนี้เองนะครับก็จะเป็นส่วนนะครับที่เสริมให้เห็นว่าทุกๆฝ่ายในองค์กรนะครับแล้วก็ทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการออกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนนะครับได้เห็นชอบนะครับกับ framework ที่ได้มีการออกโดยทางบริษัทครับ และในหัวข้อที่4นะครับหลังจากที่ได้มีการออกในตัวของ framework เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นการนำเสนอขายนะครับซึ่งในส่วนนี้เองนะครับก็จะต้องมีการทำในตัวพวกโรดโชว์ต่างๆนะครับการนำเสนอในตัวพวก framework ที่เป็นกรอบนะครับการดำเนินงานภายใต้ในตัวของตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืน เพื่อให้ทุกๆฝ่ายนะครับรวมถึงนักลงทุนเองนะครับได้มีความมั่นใจในกระบวนการการออกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนของทางบริษัท พอจบ step ที่4นะครับในเรื่องของการเสนอขายนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือเป็นการติดตามนะครับแล้วก็รายงานผลเนี่ยอย่างต่อเนื่อง เหมือนตามที่มาตรฐานภายใต้ICMA กำหนดไว้นะครับว่าจะต้องมีการรายงานผลนะครับซึ่งตรงส่วนนี้เองจะต้องมีการรายงานอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับถึงความคืบหน้านะครับในกระบวนการต่างๆ ในการออกในตัวของการระดมทุนนะครับเงินทุนที่ได้มามีวิธีการบริหารจัดการอย่างไร แล้วในปัจจุบันนะครับเงินทุนต่างๆเนี่ยมียอดคงเหลือเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วในขณะเดียวกันนะครับตรงนี้เป็นจุดแข็งนะครับที่ทางบริษัทเนี่ยต้องนำมาใช้นะครับในการเปิดเผยข้อมูลว่าการระดมทุนที่ได้มาสามารถสร้าง Impact นะครับหรือผลกระทบเชิงบวก ให้เกิดขึ้นกับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและสังคมได้อย่างไร อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับกระบวนการนะครับการออกในตัวของตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนนะครับทั้งหมด 5 step ครับซึ่งในปัจจุบันเองนะครับการออกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนก็ ถึงแม้ทางประเทศไทยเนี่ยเราได้มีการออกมาในปี 2561 แล้ว แต่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่นะครับสำหรับหลาย ๆ องค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นความท้าทายทางบริษัทนะครับจำเป็นที่จะต้องพิจารณาทั้งหมด 3 เรื่อง เรื่องที่1นะครับก็คือการเลือกใช้ในตัวของมาตรฐานที่อ้างอิงนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับตามที่ได้มีการอธิบายไปก่อนหน้านั้นนะครับว่าเราควรเลือกใช้มาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ICMA เองนะครับหรือว่าจะเป็นอาเซียนนะครับ Capital Market Forum อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ แต่ทางบริษัทเนี่ยไม่สามารถที่จะออกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนได้นะครับถ้าไม่ได้มีการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่ได้มีการกำหนดไว้ในตัวของมาตรฐาน ดังนั้นนะครับการเลือกมาตรฐานนะครับก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับเพื่อให้มั่นใจถึงกระบวนการนะครับแล้วก็การควบคุมที่มีประสิทธิภาพว่าจะสามารถนำเงินที่ได้จากการระดมทุน ไปลงทุนในโครงการต่างๆ ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม และก็สังคม ดังนั้นผู้ออกนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานสากล เนื่องจากทางนักลงทุนเองนะครับแล้วก็ผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย ต้องการเกิดความมั่นใจว่าเงินทุนต่างๆนะครับที่บริษัทได้จากการระดมทุนไปนั้น สามารถนำไปใช้กับโปรเจกต์นะครับที่ตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็สังคมจริง ๆ เพราะฉะนั้นการนำมานะครับซึ่ง external reviewer ตั้งแต่กระบวนการ pre-issuance นะครับก็คือตั้งแต่ก่อนที่จะมีการออกในตัวของตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืน แล้วในขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่ได้มีการออกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนไปแล้วนะครับก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการนำเอานะครับบุคคลภายนอกเข้ามาเพื่อสอบทานนะครับหรือเราเรียกกันว่าเป็น pre-issuance reviewer เนี่ยอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เห็นว่าทั้งก่อนนะครับและหลังการออกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนนั้น ทางบริษัทเองเนี่ยได้มีการปฏิบัติตามข้อกำหนดนะครับภายใต้กรอบ framework อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นการยืนยันว่าได้มีการดำเนินการต่างๆนะครับสอดคล้องตาม framework ที่ได้มีการออกในตัวของตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนนะครับการนำเอาบุคคลภายนอกเข้ามาสอบทานในกระบวนการนะครับไม่ว่าจะเป็น pre-issuance reviewer หรือว่า post issuance reviewer นะครับก็จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ทำให้นักลงทุนแล้วก็ stakeholder ทุกๆ ฝ่ายเนี่ยมั่นใจนะครับในกระบวนการดำเนินงานของทางบริษัท แต่ในขณะเดียวกันนะครับการที่ได้มีการนำเอาบุคคลภายนอกนะครับมาเพื่อสอบทานในกระบวนการนี้ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับทางบริษัท แต่ผมเชื่อว่าตรงส่วนนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับในเรื่องของกระบวนการเพื่อทำให้นักลงทุนและก็ stakeholder ทุกฝ่ายเนี่ยมั่นใจในการดำเนินงานของทางบริษัทครับ แล้วข้อควรพิจารณาเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของการจัดทำรายงาน แล้วก็การรายงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งการจัดทำรายงานนะครับก็สามารถที่จะ แสดงให้เห็นนะครับว่าทางบริษัทเนี่ยมีวิธีการดำเนินการบริหารโครงการเนี่ยจัดการอย่างไรในเรื่องของผลกระทบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบเชิงบวก หรือว่าผลกระทบเชิงลบที่ได้มานะครับจากการบริหารโครงการจัดการเนี่ยออกมาในรูปแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นเป็นอย่างมากที่จะต้องมีการรายงานผลนะครับในเรื่องของการดำเนินงานเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งถ้าเกิดหากทางบริษัทเองได้มีการรายงานข้อมูลต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเกิดความมั่นใจนะครับให้กับทางนักลงทุนเห็นนะครับว่าทางบริษัทเนี่ยได้มีการดำเนินการโครงการทุกๆอย่าง แล้วก็มีการรายงานผลเนี่ยอย่างตรงไปตรงมาโปร่งใส แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับก็จะสามารถเพิ่มในเรื่องของความมั่นใจ แล้วก็สร้าง trust นะครับให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ และนี่นะครับก็คือข้อควรพิจารณาทั้งหมด 3 ข้อนะครับที่ผู้ออกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนจำเป็นที่จะต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับในกระบวนการออกนะครับตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืน ในเรื่องของการระดมทุน แล้วก็การบริหารจัดการเงินที่ได้มาจากการระดมทุนอย่างมีประสิทธิภาพครับและนี่คือการเจาะลึกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืน ข้อควรรู้สำหรับบริษัทจดทะเบียนก่อนออกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืน ความรู้สำหรับตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนที่บริษัทจดทะเบียนต้องรู้ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ มาติดตามกันต่อได้ที่ห้องเรียนบริษัทจดทะเบียน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย